ทีนี้เรามาจะมาเต้นกรุ๊ปที่สามกันลองดูนะคะอ่ะพี่ๆตามเจี๊ยบนะคะถอยขาซ้ายลงไปให้นึกถึงว่าเราเดินอยู่บนไม้สะพานแผ่นเดียวเล็กๆแล้วขยับขา ชิดแล้วถอยนั่นแหละค่ะคือหนึ่งชาชาชาและทีนี้เราเปลี่ยนข้างแล้วนะคะเมื่อซ้ายทำและทีนี้เอาเท้าขวาลงสลับไปข้างหลังยาวนิดนึงนะคะจะได้มีสเปซแล้วกดน้ำหนักให้แน่นแล้วลากเท้าเข้าไปชิดแล้วขยับขาขวาหนีครบแล้วค่ะนี่คือชาชาชาครั้งที่สองขอครั้งซ้ายอีกหนึ่งครั้งให้ครบสามครั้งขาซ้ายลงไปข้างหลังลากเท้าขวาเข้ามาชิดแล้วขยับเท้าซ้ายหนีนี่คือชาชาครั้งที่สามนี่คือ three ชาชาชานะคะอีกเที่ยวหนึ่งนะคะคราวนี้เมื่อกี้พวกพี่ๆนะคะเลียนแบบสะโพกได้สวยมากเลยเราใช้สะโพกแบบนี้คือถูกต้องทีนี้ดูไหล่นิดนึงนะคะเราจะหันหัวไหล่ตามสะโพกไปนิดนึงแต่อย่าให้หันมากเกินไปนะคะให้ตามแนวเดียวกับเท้าเราเท้าเราลงไปตำแหน่งไหนหัวไหล่ของเราสะโพกของเราให้ลงไปตำแหน่งเดียวกับเท้าห้ามเกิน นะคะอ่าโอเคลองดูนะคะทีนี้ลองหัวไหล่นิดนึงนะคะ อ่าถอยซ้ายแล้วเปิดไหล่ซ้ายตามเท้าไปค่ะชาชา one ครั้งที่หนึ่งนะคะถอยเท้าขวาแล้วเปิดไหล่ขวาตามเท้าไปชา ชา two อ่าถอยเท้าซ้ายแล้วเอาไหล่ซ้ายกับลำตัวสะโพกหมุนไปชาชา three ครบแล้วค่ะคราวนี้ถอยเท้าขวา rock step เล็กๆหนึ่งสองแยกข้างชาชาชาแล้วทำ under arm turn จบค่ะง่ายจังเลยแล้วก็แยกชิดแยกจบแล้วค่ะ